สวัสดีครับวันนี้จะมาทำ ที่แขวนนะครับเศษเคราฤาษีนะครับ ที่เราเก็บตาม ที่มันร่วงมานะครับหรือเราสางนะครับ เคราฤาษีนะครับก็อาจจะเป็นเศษเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเวลาเราไปแขวน กับ ราวแขวนนะครับมันก็จะหลุดร่วงเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราจะมาทำที่แขวนแบบง่ายๆนะครับ ก็จะมี ไม้นะครับ มีเหล็กเส้นนะครับ ก็ประมาณสักหุ่นหนึ่งนะครับแล้วมี ด้ายเย็บผ้านะครับที่เราจะเอามามัดกับเศษเคราฤาษีพวกนี้นะครับ แล้วก็มี ตะปูยึดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราไป ทำกันเลยนะครับ ก็ ขนาดไม้นะครับผมก็จะตัดอยู่ที่1ฟุตก็ได้นะครับประมาณนะครับ แล้วก็ส่วน อันนี้ผมก็จะใช้อยู่ประมาณสัก14เซน นะครับ2อันนะครับ นี้เราก็จะทำแบบนี้นะครับ ก็จะทำการยึดนะครับ เราจะใช้ช่วงระยะห่างก็ประมาณสัก4นิ้วก็ได้นะครับ ก็ สิ่งแรกเราก็จะ ตีตะปูเข้ากับตัวหัวนี้ก่อนนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทีนี้เราก็ตีพับลงนะครับ พับลงแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมายึด กับตัว ฐานมันนะครับก็จะเอา ปลายตะปูออก นะครับหันหัวตะปูเข้า ทั้งสองด้านนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสัก4นิ้วก็แล้วกันนะครับ ก็ทำการยึดนะครับ นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะทำการยึด ได้นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับโดยที่เราจะใช้ ลวดแข็งตรงนี้นะครับ ก็ เราก็จะใช้สว่านนะครับเจาะนะครับ เจาะเลยนะครับฝั่งไหนก็ได้นะครับ ให้ทะลุเลยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะ ทำการตัดเหล็กนะครับ กะระยะดูนะครับก็ได้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่อยู่ประมาณนี้ เราก็จะทำการ ตัดเหล็กเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทำเป็นเหมือนตัว U นะครับ ตัดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะเสียบ ใส่เข้าไปนะครับ น็อตที่เจาะเล็กนิดนึงนะครับก็การคว้านเข้าไป ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะเอาด้ายใส่เข้าไปนะครับ ก็จะแบบนี้ นี่นะครับ ก็ ดักนิดนึงนะครับ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะลองมาทำการทดลองใช้ดูนะครับ และก็เราก็จะดึง ด้ายนะครับ มา คล้องตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนีบนะครับ เราก็จะทำให้หย่อนๆนิดนึงนะครับ แล้วก็มา คล้องกับตัวนี้นะครับ นี่ เป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอา เคราฤาษีนะครับ วางแบบนี้ แบบนี้ครับ เศษที่สั้นๆนะครับ เอาแบบนี้นะครับ สั้นๆมานะครับ เศษพวกนี้มันก็จะเกิดจากการที่เรา สางนะครับ หรือจาก เป็นนกหรือว่าที่เราลดน้ำนะครับ แล้ว หลุดลงนะครับ ร่วงลง และทีนี้ก็ เราก็เก็บมาแขวนนะครับ แต่ถ้ายาวเราก็จับแขวนกับราวได้เลยนะครับ แต่ ตัวนี้มันจะสั้นนะครับพอมันสั้นเราก็แขวนก็ สักพักหนึ่งก็โดนลมก็ ร่วงเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เอากรรไกรตัด นะครับ ก็ คล้องออกมานะครับ ทีนี้ก็ มัด เป็นเงื่อนได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็เอา ตัวนี้นะครับ ไปแขวนไปมัดกับตัว ราวที่เราทำไว้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะ อันนี้เราก็สามารถทำไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ไปแขวนกับราวให้มันได้เป็นพวงสวยๆเลยนะครับ ครับก็คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ